สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำลอดช่องสิงคโปร์ วันนี้ก็จะทำเป็นสีม่วงจากดอกอัญชัน เส้นเหนียวนุ่มหอมหวานเย็นชื่นใจอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมนะคะ ต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป เพิ่มความหอมด้วยใบเตยมัดสามใบ จากนั้นคนให้น้ำตาลละลายดีนะคะ พอน้ำตาลของเราละลายดีแล้ว เดี๋ยวเราจะรอให้หม้อเดือดอีกรอบค่ะ สำหรับน้ำเชื่อมของเราเดือดได้ที่แล้วเราก็สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอเราปิดแก๊สเสร็จแล้วเราก็จะใส่ขนุนสุกที่นำไปซอยเป็นเส้นลงไป คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย จากนั้นเราก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำกะทิกันค่ะ ใส่กะทิลงไปตามด้วยเกลือป่น สำหรับกะทิเราจะใช้เป็นกะทิสดหรือว่ากะทิกล่องก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวต่อด้วยไฟอ่อนเพื่อให้กะทิของเราสุกดี ขั้นตอนนี้ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะ พอกะทิของเราเริ่มเดือดขอบขอบหม้อก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว เราก็สามารถปิดแก๊สแล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำอัญชันสูตรเข้มข้นกันค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้ว เราก็จะใส่ดอกอัญชันสดลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง กำมือนะคะ ต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ได้สีดอกอัญชันออกมาเยอะที่สุดค่ะ สำหรับสีก็ได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะบีบมะนาวลงไปหนึ่งซีก เพื่อปรับโทนสีให้สว่างขึ้นค่ะ เราก็จะได้น้ำอัญชันที่เป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ สำหรับน้ำส่วนนี้เราจะเตรียมไว้สำหรับนำไปผสมกับแป้งค่ะ น้ำที่ใช้ต้องเป็นน้ำที่เดือดจัดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีผสมแป้งค่ะ จากนั้นเราก็จะตักน้ำอัญชันที่เดือดจัดลงไปผสมกับแป้งมันสำปะหลังนะคะ ทยอยใส่น้ำเดือดจัดลงไปแล้วก็สลับกับการนวดแป้งค่ะ สำหรับการใส่น้ำจะไม่มีสูตรที่ตายตัวค่ะ เราจะใช้วิธีใส่น้ำเดือดจัดลงไปแล้วก็คนดูแป้งเอานะคะ พอแป้งของเราเริ่มที่จะจับได้แล้วเราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือนวดค่ะ นวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่มค่ะ ถ้าแป้งเหลวเกินไปเราสามารถใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปได้นะคะ ถ้าแป้งของเราแห้งเกินไปเราก็สามารถใส่น้ำเดือดจัดลงไปได้ค่ะ สำหรับเนื้อแป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ลักษณะเนื้อแป้งก็จะเหนียวนุ่มเหมือนดินน้ำมันแบบนี้ค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ สำหรับแป้งก็นวดได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะแบ่งแป้งเป็นสามก้อนเท่าๆกัน เพื่อที่จะนำมารีดนะคะ เวลารีดแป้งเราก็จะโรยด้วยแป้งมันสำปะหลังลงไปที่เขียงแล้วก็ไม้รีด เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดเขียงแล้วก็ไม้รีดค่ะ จากนั้นเราก็จะนำก้อนแป้งมารีดให้เป็นแผ่นยาวๆบางๆ เพื่อที่จะนำไปซอยเป็นเส้นค่ะ พอเรารีดแป้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาซอยให้เป็นเส้นค่ะ วันนี้ก็จะทำกันแบบง่ายๆบ้านๆโดยการใช้มีดมาซอยนะคะ ทำเส้นที่ไม่เล็กจนเกินไปไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ สำหรับเส้นลอดช่องสิงคโปร์สีม่วงของเราก็เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะนำเส้นลอดช่องสิงคโปร์ไปใส่กระชอนตาที เพื่อทำการร่อนแป้งส่วนเกินออกก่อนค่ะ ถ้าเราไม่ร่อนแป้งส่วนเกินออกก่อนนะคะ นำไปต้มเลยจะทำให้น้ำที่ต้มมีความเหนียวข้นมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นลอดช่องต้องทำการร่อนแป้งส่วนเกินออกก่อนที่จะนำไปต้มค่ะ ต่อไปเราก็จะมาต้มเส้นลอดช่องสิงคโปร์กันนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้วเราก็จะใส่เส้นลอดช่องสิงคโปร์ลงไป ใส่ลงไปแล้วแล้วก็คนสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้เส้นติดกัน จากนั้นเราก็จะต้มต่อด้วยไฟแรง เพื่อให้เส้นของเราสุกดีค่ะ สำหรับเส้นลอดช่องสิงคโปร์ของเราก็สุกใช้ได้แล้วนะคะ เวลาเขาสุกเขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็ใช้ทัพพีตักขึ้นมาดูนะคะ เวลาแป้งสุกเขาจะเป็นเนื้อที่เงาแล้วก็ใสแบบนี้ค่ะ ได้ที่แล้วเราก็จะนำกระชอนมาตักออกนะคะ พอตักออกมาแล้วเราก็จะนำมาพักไว้ในน้ำเย็นเป็นน้ำอุณหภูมิห้องปกติเพื่อหยุดความสุกและจะทำให้เส้นของเราเหนียวนุ่มไม่ติดกันด้วยนะคะ พอน้ำที่หนึ่งของเราเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะตักออกนำไปแช่ไว้ในน้ำที่สองแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทดีเลยค่ะ พอเส้นลอดช่องสิงคโปร์ของเราเย็นสนิทดีแล้ว เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีความเหนียวนุ่มไม่จับกันเป็นก้อน ที่สำคัญเส้นลอดช่องของเราจะไม่ไปอืดในน้ำกะทิแน่นอนค่ะเห็นไหมคะ เวลาเส้นลอดช่องของเราเย็นสนิทก็จะมีความเหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตักออกแล้วก็พักเส้นไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ พอเส้นของเราสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเทใส่ในชามผสม ใส่น้ำเชื่อมแล้วก็ขนุนลงไปค่ะ สำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เส้นดูดเอาน้ำเชื่อมเข้าไปค่ะ ตามด้วยน้ำกะทินะคะ สำหรับใครที่ทำทานเองสามารถใส่ลงไปทีเดียวทั้งหมดได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ทำขายนะคะ แนะนำให้ทยอยใส่น้ำกะทิลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะขายหมดนะคะ สุดท้ายเลยเราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีตักเสิร์ฟนะคะ จะตักเสิร์ฟใส่แก้วหรือว่าใส่ถ้วยก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวิธีทำลอดช่องสิงคโปร์สีม่วงจากดอกอัญชัน เส้นเหนียวนุ่มหอมหวานมันเย็นชื่นใจอร่อยมากๆเลยค่ะ ทำง่ายๆอร่อยๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ